แล้วก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้อยู่กับเกมการ์ดอย่าง Marvel Snap อีกแล้วนะครับและวันนี้นะครับผมจะพาทุกคนมาเล่น deck Ronan นั่นเองนะครับผม Ronan นะครับผมเป็นการ์ด cost 5 พลัง 5 นะครับผมความสามารถต่อเนื่องบวก 2 พลังต่อสู้ตามจำนวนการ์ดในมือฝ่ายตรงข้าม ซึ่งก็หมายความว่ายิ่งการ์ดในมือฝ่ายตรงข้ามเยอะพลัง Ronan ก็จะยิ่งแรงนะและการ์ดบนมือฝ่ายตรงข้ามเนี่ยก็มีได้มากสุดก็คือ 6 ใบนะครับ6คูณ2เท่ากับ 12 บวกอีก 5 นะครับเป็น 17 นะครับผมนั่นคือสูงสุดที่ Ronan จะทำได้นะครับเดี๋ยวเรามาดูการ์ดใน deck ของ Ronan กันนะครับว่ามีการ์ดอะไรบ้างการ์ดใน deck ของ Ronan นะครับผมก็จะเป็นการ์ดเติมมือฝ่ายตรงข้ามซะส่วนใหญ่นะครับเช่น Master Mo นะครับ Maximus Black Widow Crystal ส่วนการ์ดใบอื่นๆเนี่ยก็จะเป็นการ์ดที่ทำให้เราเล่น deck นี้ได้ง่ายขึ้นนะครับอย่าง Spider Ham Hawk Magik ก็จะสามารถทำให้เราเนี่ยเล่นได้ 7 turn นะครับผมทำให้เราเนี่ยมีเวลาที่จะลงการ์ดใบใหญ่ๆเพิ่มขึ้นอย่าง Iron Man นะครับ Sandman นะโดย combo ของเราใน deck นี้นะครับผมก็จะเป็นการที่เราเนี่ยเล่น Cosmo ในพื้นที่เดียวกับ Ronan ในพื้นที่เดียวกับ Iron Man นะครับผมจะทำให้ฝ่ายตรงข้ามเนี่ยไม่สามารถเปิดตัวการ์ดอย่าง Enchanted หรือ Rogue เพื่อขโมยความสามารถต่อเนื่องของ Ronan หรือ Iron Man ได้นะครับเราจะเล่น Sandman นะครับก่อน Ronan เพื่อทำให้ turn สุดท้ายของฝ่ายตรงข้ามเนี่ยลงการ์ดได้แค่1ใบนะครับผม Ronan แล้วก็จะมีพลังบวกเพิ่มขึ้นนั่นเองแล้วก็จะมีจูบิลี่นะครับผมจูบิลี่เนี่ยผมใส่เข้ามาเพื่อทำให้เราเนี่ยดึงการ์ดใบใหญ่ๆลงมาเล่นได้หรือดึงการ์ดที่ใช้เติมมือฝ่ายตรงข้ามได้นะครับผมแล้วก็เป็นการแก้ทางใน deck ของ Dark Hawk ด้วยนะครับผมเพราะว่าช่วงนี้เราก็จะเจอ Dark Hawk กับ Arishem เยอะเนาะส่วนใครนะครับผมถ้าไม่อยากใส่ Jubilee เนี่ยก็สามารถไปใส่ Iron Lad ก็ได้นะครับหรือจะใส่ Taskmaster เข้ามาก็ได้หรือใครจะใส่ Mystique ก็ได้นะผมแต่ว่าที่ผมไม่ได้ใส่ Mystique มาเนี่ยเพราะว่าผมไม่มีครับผม deck เราก็จะมีประมาณนี้นะครับถ้ายังไงเดี๋ยวเราไปรับชมเกมแรกกันเลยครับ ไป วอชิงตันดีซีนะ turn แรกเราผ่านเนาะเราไม่มีการ์ดลง เป็นคินนะ เรายังไม่มีการ์ดจะลงนะ turn 6ไม่สามารถลงการ์ดได้ผมว่าเราต้องมาจิกกลางเนาะเพราะว่าเราไม่น่าจะมีการ์ดที่ลงทันเขาอะถ้าเขามี Dark Hawk เขามีจี้มากกว่าเราอะเขาสามารถลงการ์ดใบใหญ่ๆตรงกลางได้ก่อนเราอะเราก็ต้องมาจิกกลางนะเนาะ ตอนนี้ผมขอเปิดก่อน ได้ไหม ผมก็ต้องการก่อนนะผมทุบแล้วกันผมแฮมนะโอเคเขายังไม่เปิดตัวนะ Quinjet บวก Agent Coulson แล้วทุบ Colleen Wing นะ turn หน้าเราจะลงฝั่งขวาไม่ได้นะแต่ว่า turn ต่อไปเราก็ลงยังลงได้อยู่ turn นี้เราต้อง Ronan เนาะหรือว่าเราควร Sandman เรา Sandman turn นี้เพื่อลง Ronan turn หน้าแล้วสุดท้ายเราก็ค่อยลงการ์ดที่เติมมือฝ่ายตรงข้าม
คู่ต่อสู้สนับ
ผมเล่นกลางนะเราควรสู้กลางมากกว่า โอเคครับเขาได้จั่วการ์ดนะ ถือว่าเป็นเรื่องดีกับเรา Ronan บวกอะไรไม่ได้ตอนนี้เราก็ Ronan นะ Ronan ซ้ายเนาะกันโดนใบกันโดนขโมยเนาะ turn หน้าเรามีจูบิลี่กับคริสตัน เขาชูลี เพราะฉะนั้นการเขาก็จะเบิ่มเบิ่มแน่ๆเราต้องลง Iron Man บวกแม็กซิมัสนี่จะแรงที่สุดของเราละเขาจะเล่นอะไรได้ถ้าเขาลงชูลีการ์ดที่เขามี
ฉันคือ Iron Man
เขาลงอะไรอะ กิลกาเมส30แล้วเรายังไหวนะ ตอนนี้เราแรงนะครับผม ว้าว เราทำได้ไงเอาหน่อย deck โรนัลโย
ชัยชนะ
ไป มอนเตอร์ เขามีดูมด้วยอ่ะ เขามีดูมด้วยนะ deck เขามีบลิงมีดูมบิง turn 4เดดโดเมนเดดโดเมนเราลงจูบิลี่ได้นะ ว้าว ว้าว นี่พื้นที่ของเรา พื้นที่ของเรา เราจะเปลี่ยนทำไมล่ะงั้นอะผมคอสโมดักไว้ก่อนแล้วกันจะไม่มีใครมันหยุดยั้ง Ronan เราได้ถ้าหากว่าเขาขึ้นมือเราแล้วนะ turn 4เราจูบิลี่ turn 5ต้องเป็น Ronan นะขอ top deck Ronan เขาคิงพิน เซเบอร์ทูธทำลายอีกรอบ ฟาลคอน แบบนี้นะ จูบิลี่อย่าพึ่งดึง Ronan ขอร้องขอร้องเลยขอเป็น Sandman Ronan Iron Man อะไรอะไรแอนแอนอะไรเงี้ยอย่าพึ่งเอามาเข้าใจปะดีที่สุดคือ Sandman Sandman นะฟังดีๆนะเว้ย ไม่ใช่ Ronan นะเว้ย จูบิลี่ ลูกพ่อ แฮม แล้วมีหนึ่งเรามีหนึ่งอยู่ตรงกลางอ่ะ แล้วเรา top deck Ronan นะ ไปครับ คุณว่าเขามีเหมือนกันปะ เขามีดูมใช่เขามีดูม ชอบจังเลยเซเบอร์ทูธลงดีจัง เธอสุดท้ายนะผมว่าเขา ดูมว่ะ สายเรามี24นะถ้าเขาลงดูมเขาแพ้นะไป ดูมปะดูมปะ แล้วเขายอมเขาไม่มีดูมนะ
ชัยชนะ
มันอยู่นู่นน่ะมันอยู่ใบสุดท้ายนู่นน่ะบอกแล้วอย่าไปเล่นไอเชมอ่ะเห็นปะ เฮ้ย Ronan ครับ ลูกพี่ครับช่วยผมขึ้นแรง100ทีครับแล้วเรามาเจอกับ deck อะไรก็ไม่รู้ ขอทุบถ้าเป็น deck โลกิขอทุบโลกิ แบบสวยๆโอดิน โอดินก็สวยนะ ดึงลงไปเลยครับ เซล่า ดึงเซล่า deck เซิร์ฟเฟอร์ปะเนี่ย
คู่ต่อสู้สนับ
deck เซิร์ฟเฟอร์เราต้อง top deck คอสโมนะยังไงยังไงก็ต้อง top deck คอสโมนะ turn หน้า เซบาสเตียนชอมา แรงเกิน แรงเกิน อ่ะจั่วคนละใบเผื่อมีโอกาสจะได้จั่ว โอ้โหบูด มาจิก เราเพิ่มโอกาสในการเจอหว่องนะ คอสโมเหอะ คอสโมเถอะ
ไงเพื่อน ข้าขอ
ยังมีโอกาสอยู่ เราสู้เลนชอให้ไหวนะ ต้องคอสโมนะตาเนี้ย ขอ top deck คอสโมเถอะ สวยเราได้เปิดก่อนนะ แล้วเขาผ่าน สวย มาสเตอร์โมกับ Iron Man นะแล้วเขายอมแพ้
ชัยชนะ
ขอบคุณครับขอบคุณที่ไม่เล่นอลิเชมครับพอแล้วไม่เอาแล้วอลิเชมอะ โอเคตอนนี้เราไม่เจออลิเชมนะ คอกไปก่อนเอาก้อนหินไปก้อนหินพลังบวก2เนี่ย
เฮ้ย ข้าเจอหินละ
จั่วการ์ดคนละ1ใบด้วยคิตตัน ช็อค เขาได้อะไรแพทที่ออดเหรอ ว้าว The Nexus เราแค่ชนะกลางให้ได้แค่นั้นพอนะเราต้องลงคอสโมกลาง Iron Man แล้วเราต้อง top deck Ronan ให้ได้ ต้อง top deck Ronan ให้ได้เท่านั้น ก้อนหิน เอาก้อนหินเรามาทำลายได้ยังไงฮะ ทำอย่างนี้ได้ไง ผมจะเพิ่มโอกาสในการจั่วเจอ Ronan มันอาจจะอยู่ใบสุดท้ายแล้วเราก็จั่วไม่เจอ นั่นคือความสวย เขาแพทริออต Ironman กลางนะ
ฉันคือ
โรแนนเถอะ
Ironman
เขามิสทีก๊อปแพทริออตอีกทีหนึ่ง ทำไมเขาไม่ลงกลางเลยฮะ เขามีอะไรอ่ะเขาไม่ให้อะไร ผมยังไม่ลงนะผมต้องเติมบึงให้เขาก่อน ดึงแมสซิมัส ไม่ใช่ดึงแฮมลงมาทุบบูมาเวลก่อน เอาเซนเนลไปอีก2เครื่องจักรกล เขามีซูเปอร์สเกล เราไหวปะ เราน่าจะไหวนะเพราะว่าการ์ดในมือเขาน่าจะเยอะกว่าเราอะ เราน่าจะไหวนะเรา Ronan อะ เรา40แหลดก๊อปไม่ก๊อปเขามีเท่าไหร่28มันต้องอย่างนั้นครับ มันต้องงี้ เฮ้ย เปิดมาแค่ไม่ใช่เด็กอลิเชมผมก็เศร้าซ้ำซึงตึงใจละ ฉันเจอหินละ
ไงเพื่อน ข้าขอ
อ้าวไม่ใช่ เกาะ monster นะ ได้บวก10มาคนละใบ turn นี้เราไม่มีอะไรเล่นแล้วก็ผ่านเขายังไม่มีการ์ดลงเลย Murder Worm เราอยากจะจั่วนะเราอยากจะจั่วนะ Sandman 1ใบ เขาปุดปิดไปก่อน1ที จูบิลี่ลาก Ronan ปะใช่ปะที่เราคุยกันไว้อะใช่ไหมครับ
Who are you?
โอเค แต่ top deck Ronan ไง จริงแจ๋วสุดจับสุดจริงกระดิ่งโฮ ผมวอนเพิ่ม turn ในการเล่นก่อน ถ้าเราจะเอาแรงๆขนาดนั้นจริงๆ turn หน้าเราจะลง Ironman กลาง ได้และ turn 7เราจะลง Ronan ที่ซ้าย จะเป็นแบบนั้นแหละแต่เราต้องเอาเครื่องจักรกลสังหารมันเริ่มหาอะไรลิบลึตอยู่ให้เขาไปก่อน2ใบ ส่งฮอนคูไป
ฉันคือ
2 เม็ด
ไอออนแมน
ว้าวแล้วเขามี Ironman ไหม ถ้าเขามีแล้วเราจะไปสู้กลางกับเขา ไหวปะ เรานำอยู่3เลนนะแล้วถ้าเราจะสู้ล่ะ ถ้าเรา Sandman turn หน้าเขาจะลงการ์ดได้แค่ใบเดียว แบบนี้มันเสี่ยงเกินไปนะแต่มันก็มีโอกาสที่เราจะชนะได้ปะถ้าเราเล่น Sandman ถ้าเขาไม่ลงชนะ เลนเราทุกเลนได้ใน turn เนี้ย negative เขาก๊อป Iron Man อีกรอบ
ฉันคือ Iron Man
โอเค เขามีมากกว่า19ป่ะล่ะ ไม่สิน่าจะเหลือ17เขามีมากกว่า17เขามีมากกว่า17ป่ะล่ะถ้าเขามีเขาก็ต้องชนะ
Oh no. Oh no. Oh no, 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 no.
อะไรอะ อ๋อตกใจหมดนึกว่าสู้ขวาได้ ใจหายวาบ
ชัยชนะ
ใจหายวาบ โอ้โห เฮ้ย ยังตกใจแต่ตะกี้ไม่หายเลย ลงมาได้ วูบวาบหมด Inferno โอเค โอ้โห โอ้โห เขาเรียกอะไรอะฮอนคู2เม็ดไป คานเน่ฮอนคูไปเอาไป เกพัทเทิล เราได้อะไรเราได้ออก้า ผมขอมาจิกเข้าไปเพื่อเพิ่ม turn ในการเล่นเกมนี้ Night Caller ฝั่งตรงข้ามมันจะ สุ่มการ์ดได้ดีตลอดไปได้ยังไง จูบิลี่ดึงคอสโมลงมาเพื่อป้องกัน Ronan ที่จะลงในตอนต่อไปขอบคุณครับ แองเจล่า ได้วิดีโอคิดได้วิดีโอไบไป ผมลง Ronan ได้ตรงกลางแล้วกันไม่อยากจะไปสู้ซ้าย เดบบี้ เดเดวิล กลางเราแรงละ ส่งคนไปปกป้องก่อนดีกว่าไหมอันตรายฮะจั่วคนละใบเนาะเขาจะได้มีการ์ดเยอะๆแล้วโอ้โหแล้วเขาอุดหมด อย่าบอกนะ เขา Quake เฉยๆเนาะ โอเคน่ากลัวแฮะเขาลงได้ใบเดียวเนาะการ์ดเขามีการ์ด 10G ที่จั่วขึ้นมือด้วย Gate Portal นี่หว่าเนาะไม่น่ามีอะไรนะ มากกว่า โอเค ผ่านไปได้ด้วยดี ว้าว
ชัยชนะ
เฮ้ยเอาละครับผมสำหรับคลิปนี้เราก็มีแค่นี้นะครับสำหรับ deck Ronan นะครับก่อนจะจากจะลากันไปนะผมก็อยากจะบอกทุกคนว่าสู้ๆนะครับสำหรับ meta อาริเชม snap ขอให้ทุกคนโชคดีสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ ไปแม่งเอ้ยเจออาริเชมอีกแล้ว